น้องน้องน้องนอนก่อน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  เดี๋ยวเดี๋ยวนอนก่อนนอนก่อน ใจดีไว้นะ ใจดีไว้ใจดีไว้ ใจดีนะ
หน้าผากเสือคุ้มครองลูกด้วย
อ่าโอเคโอเคใจเย็น
หน้าผากเสือคุ้มครองลูกด้วย
โอเคใจเย็นใจเย็น
หน้าผาก
ต้องนอนนอนก่อนนอนก่อน
ไม่อยาก
นอนเฉย เฉยนะเฉยเฉยน้องเฉยน้องเฉยน้องน้องใจดีใจดีน้องใจดีไว้
ส่งกำลังมาช่วยด่วน ส่งกำลังมาช่วยด่วนเป็น
น้องน้องน้องเฉย
ใจเย็นครับ มันวางลูก ลูกที่สองไว้ครับมันวางลูก ลูกที่สองไว้ครับ
วันนี้ฉันมีนิทานอยากเล่าให้เธอฟังนิทานเรื่องทอทหารอดทนเวลาเขายืนเข้าแนบปืนกลไว้ข้างกายทั้งที่เขาไม่เคยใจร้ายและไม่เคยคิดฆ่าคนแต่เป็นอีกคืนที่เขาต้องออกลาดตระเวนเป็นหน้าที่ของกองพันทหารราบผู้รักตัวเองน้อยกว่าชนในชาติไทยเพราะรู้ว่าเลือดเนื้อก็จะสละไม่ให้เราเป็นทาส
ในขณะนั้นผู้ก่อการร้ายซุ่มโจมตีเสียงปืนดังสนั่นตอนเวลาเลยเที่ยงคืนกว่าเสียงระเบิดดังก้องกึกไปทั่วทั้งป่าพร้อมเสียงกระสุนปืนทะลุตัวจ่าเขารีบยกปืนกลข้างกายประทับบ่าในขณะที่ยิงสวนไปเขาคิดแต่ว่าถ้าคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของชีวิตเขาก็ยินดีที่จะสละทุกอย่างด้วยยศอันน้อยนิดขอเพียงคนในชาติได้หลับสบายเขาจะยืนหยัดปกป้องแผ่นดินไม่ชีพมลายในราตรีที่ด้ามขวานลุกเป็นไฟประเทศไทยเจ้าเอ๋ยมีคนฝากเพลงนี้มาให้
หลับตาเถอะนะ ขอให้เธอหลับฝัน ดี คืนนี้ไม่ต้องห่วงตรงนี้ฉันจะดูแลด้วยชีวิต ของฉัน
ในคืนที่ผมกินเหล้าอยู่นั่งเล่นในคืนที่ป้าข้างห้องยังตั้งวงป๊อกเด้งคืนที่เด็กมัธยมนั้นท่องตำราเอ็นจุลาคืนที่ใครหลายคนลืมชื่อคนเดือนตุลาคืนที่คุณนอนหลับอยู่บนเตียงทั้งหมดคือคืนเดียวกันกับเสียงปืนที่ดังเปรี้ยงของทหารต่อต้านขอจกผู้ไม่ยอมให้ใครมาเผาโรงเรียนเผาตำราสปชและยังไม่มีตอนจบของนิทานมีเพียงแต่ตอนรุ่งสางไม่เป็นศพก็พิการเพราะในทุกเช้าที่เราตื่นมาเมาขี้ตามันคือเช้าแห่งการสูญเสียที่ห้าองศาสามสิบเจ็ดลิบดาเขาตายเพื่อคนในชาติจะหลับสบายเขาจะยืนหยัดปกป้องแผ่นดินไม่ชีพลายในราตรีที่ด้ามขวานลุกเป็นไฟประเทศไทยเจ้าเอ๋ยมีคนฝากเพลงนี้มาให้
หลับตาเถอะนะ ขอให้เธอหลับฝัน ดี คืนนี้ไม่ต้องห่วงตรงนี้ฉันจะดูแลด้วยชีวิตของฉันฝากดาวบนฟ้า ร้องเพลงนี้ให้เธอฟัง หากฉันไม่ได้กลับอย่างน้อยได้เธอหลับสบายก็พอแล้ว